ใหญ่นั่งดูข่าวภาคค่ำด้วยอารมณ์ที่เย็นลงอย่างที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ฝนห่าใหญ่ตกลงมาได้สักพักแล้ว และไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เสียงเด็กแสนดื้อยังคงดังไม่ขาดสายมาตลอดทั้งบ่าย และเขาก็ใจดำพอไม่เข้าไปดูมันด้วย มือหนาหยิบรีโมตมาปิดทีวีก่อนจะเดินขึ้นไปบนห้องนอน เขาเปิดประตูเข้าไปมองคิมที่นอนตัวสั่นอยู่บนเตียงที่ไม่ต้องพูดถึงมันเลอะเทอะไม่มีชิ้นดี น้ำอารมณ์พลุ้งพล่างของผู้ชายเปื้อนทั่วพื้นที่นอนบอกให้รู้ว่ามันถูกปล่อยออกมามากแค่ไหนแล้ว คิมตัวแดงไปทั้งตัวเพราะฤทธิ์ยาที่ไม่มีทางหมดง่ายๆ ตากลมช้อนมองร่างสูงที่ยืนกอดอกมองสภาพเขาไม่ไกลจากเตียง คิมหอบหายใจตัวโยก พยายามยันตัวขึ้นมาทั้งที่สั่นระริก ร่างบางคลานไปหาใหญ่ที่ยืนเหยียดยิ้มอยู่ตรงปลายเตียง ช่วยด้วย ขอร้อง คิมตัวสั่นไม่ไหว เมื่อถูกใหญ่บีบเข้าตรงปลายคาง ตากลมโตที่เคยมีแววพยศไม่ยอมลงให้กำลังช้อนมองราวกับทุกอย่างมันพังทลายลงไปหมดสิ้น ทรมานมากไหม ขอร้อง งั้นมึงคงรู้นะว่าต้องทำยังไง ขอร้องเสียงหวานๆให้ผัวได้ยินหน่อยเป็นไง มือหนาปล่อยจากคางมนที่บีบแน่น เปลี่ยนเป็นขยุ้มกลุ่มผมดึงจนคิมต้องเชิดหน้าเงยขึ้นมามองเขาทั้งดวงตาหวานเยิ้ม ปากแดงอิ่มที่กัดจนบวมสั่นระริก ใหญ่ ช่วยที ไม่ ไม่ไหวแล้ว ไม่เอา เรียกแค่ชื่อเหรอ กูเป็นพี่มึงนะ จำได้ใช่ไหม ว่าเราอ่ะมีพ่อคนเดียวกัน คิมน้ำตาคลอ ก่อนที่ร่างบางจะขยับเข้าไปโอบรัดร่างของใหญ่ที่ยืนอยู่ ปากบางไล่จูบขบเม้มไปตามลำคอแกร่ง ลิ้นอุ่นร้อนไล่เลียไปตามสันกราม ทำด้วยสัญชาตญาณที่มันสั่งให้เขาเข้าหา และต้องทำให้คนตรงหน้ายอมลงให้ได้เท่านั้น พี่ พี่ฮะ หืม ใหญ่เลิกคิ้วขึ้นมองคนที่ทำหน้าได้เอามาก เขาคงผลักไอ้เด็กนี่ลงแล้วกดจนจมเตียงแน่ ถ้ามันไม่ทำหน้ายั่วขนาดนี้ พี่ใหญ่ฮะ คิมไม่ไหวแล้ว ช่วยคิมด้วยนะ จะให้ช่วยยังไงล่ะเด็กดี ใหญ่หัวเราะหึในลำคอก่อนจะปล่อยมือจากที่ขยุ้มผมบนหัวของคิม มือหนายกขึ้นลูบแก้มเนียนที่อีกไม่นานเขาจะได้เป็นคนขย้ำมันเองกับมือ ร้อน ร้อนไปทั้งตัวเลย ช่วยรักคิมแรงๆนะ รักคิมนะครับที่รัก มือบางคว้าลำคอของใหญ่กดให้ลงมาบดเบียดกับริมฝีปากแดงสดที่เขาได้ไปเติมเต็มด้วยตัวเอง เขาไม่สนใจเรื่องบ้าบอที่เรียกว่าศักดิ์ศรีทั้งนั้น ขอแค่ให้ความทรมานที่ไร้การควบคุมนี้ออกไปจากร่างกาย ออกไปจากสติที่เลือนลางไร้ยางอายนี้เพียงพอแล้ว ใหญ่สอดมือเข้าไปขยุ้มผมนุ่มแล้วขย้ำมันอย่างแรงตามอารมณ์ที่ถูกปลุกขึ้น คิมสนองจูบราวกับทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ร่างบางถูกผลักจนล้มลงบนเตียง พร้อมกับร่างสูงที่ตามมาขึ้นคร่อม แล้วหลังจากนั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงนะคะ ก็เกิดฉาก เอ็น ซี ขึ้นอย่างหนักหน่วง และกินเวลาไปกว่าเกือบจบตอนน่ะ คือทุกคนคือฉากนี้คือแบบโอ้โหดีมาก คือแอดปลื้มมากทุกคนไปตามอ่านกันได้นะคะ ในนิยายอ่าน่าจะประมาณ อี พี หก นะคะ ก็ไปตามอ่านกันได้นะ คือแบบต้องอ่านจริงๆค่ะ เอ็มใส่เสื้อผ้าหลังจากพาน้องเนทที่เจ้านายสั่งให้นอนด้วยมาโรงแรม ใบหน้าคมไร้ความรู้สึกหันไปมองหญิงสาวที่นอนอยู่บนเตียง ร่างสูงลุกขึ้นไปตรงหัวเตียง วางเงินจำนวนหนึ่งเอาไว้ แล้วเดินออกไปจากห้อง เขากลับมาที่รถแล้วยืนกอดอกรอเจ้านายที่ยังคงสนุกสุดเหวี่ยงกับผู้หญิงอีกคน เอ็มคงยกนาฬิกาข้อมือมาดูเวลาแล้วถอนหายใจออกมา ตีสาม เอ็มตัดสินใจเปิดประตูรถแล้วเข้าไปนั่งรอ เขาปรับเบาะรถให้เอนไปด้านหลังแล้วนอนหลับตานิ่งๆ ในหัวก็ยังคิดเรื่องไร้สาระที่ไม่มีทางเป็นไปได้ เสียงเคาะกระจกรถทำให้เอ็มต้องเปิดเปลือกตาขึ้นมามอง แล้วก็เป็นเจ้าของรถตัวจริงที่ยืนทำหน้านิ่งๆ ร่างสูงเดินอ้อมไปเปิดประตูแล้วแทรกตัวเข้าไปนั่งด้านในเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เอ็มปรับเบาะรถเป็นเช่นเดิมแล้วสตาร์ทเครื่องยนต์ขับออกไปจากโรงแรมหรูมีระดับ กลับบ้านหรือคอนโดครับคุณเล็ก คอนโด เล็กพูดแล้วเอนตัวหลับเพราะความเพลีย เอ็มเหลือบมองเจ้านายที่หลับไปแล้วเพียงเล็กน้อย และเร่งเครื่องยนต์ให้ทะยานไปบนถนนที่ล้างรถด้วยความเร็วเต็มขีดจำกัด ไม่นานนัก เอ็มก็ขับมาถึงคอนโดของเล็ก จอดรถเรียบร้อย คุณเล็กครับ ถึงแล้ว เอ็มปลดเข็มขัดนิรภัยแล้วปลุกอีกคนที่หลับลึกไปเรียบร้อยแล้ว คุณเล็กครับ คุณเล็ก อืม เล็กครางเสียงแผ่วเบา เอ็มถอนหายใจลงจากรถ แล้วเดินอ้อมไปเปิดประตูด้านของเล็ก เขาสอดตัวเข้ามาเพื่อปลดสายที่รัดร่างเจ้านายของเขา แต่พอเล็กขยับตัวเหมือนอึดอัด ใบหน้าที่เฉียดกันทำให้เอ็มหันมามอง ร่างสูงหยุดชะงักก่อนจะดันตัวเองออกมาจนได้ หยุดก่อนที่เจ้าตัวจะรู้สึกแล้วจะเป็นเรื่อง คุณเล็ก ไหวไหมครับ เอ็มปลุกเล็กอีกครั้ง เออ เสียงที่ตอบรับดูเหมือนทั้งเพลียทั้งเหนื่อย เอ็มพยุงตัวเล็กที่เริ่มรู้สึกตัวขึ้นออกจากรถ เล็กยกมือขึ้นขยี้ผมก่อนจะมองเอ็มที่ปิดประตูแล้วล็อกรถเรียบร้อย นอนด้วยกันที่นี่ละวะ อย่าเลยครับ คุณขึ้นไปพักผ่อนเถอะครับ พรุ่งนี้เช้ามีประชุม มึงก็รู้ว่ากูไม่ตื่น เล็กสะบัดหน้าเหมือนเบลอๆ ปวดหัวปวดหัวจากแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไป ไหวไหมครับ อืม ปวดหัวนิดหน่อยว่ะ เล็กโบกมือเหมือนบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมช่วยพยุงครับ เอ็มเข้าไปจับเล็กที่พยักหน้าไปแบบนั้น พวกเขาเดินเข้าไปในตัวอาคาร เอ็มทาบคีย์การ์ดแล้วเปิดประตูเข้าไปในห้อง พาเล็กไปนอนบนเตียง ซึ่งอีกคนแค่ทิ้งตัวลงนอนเหมือนหมดแรง เอ็มต้องช่วยถอดรองเท้าและเสื้อนอกที่มันเกะกะออกให้เล็กแค่ครางอื้อแล้วหลับไปทั้งแบบนั้น ร่างสูงเดินเอาเสื้อนอกของเจ้านายไปเก็บ แล้วเดินเข้ามาหาเจ้าของห้องที่หลับไปเรียบร้อยแล้ว ผมกลับแล้วนะครับคุณเล็ก เขาพูดแต่ก็มีแค่เสียงลมหายใจเข้าออก เอ็มวางกุญแจรถแล้วเปิดแอร์ให้ ตาคมเหลือบมองร่างที่นอนอยู่บนเตียงอีกครั้ง ขายาวก่ายเข้าไปใกล้ แล้วดึงผ้าห่มผืนหนามาคลุมตัวให้อย่างเบามือ หาไม่ได้จากคนอย่างเขา ร่างสูงนั่งลงข้างๆ มองคนหลับด้วยความรู้สึกที่ไม่อาจส่งไปถึง แขนแกร่งค้ำลงบนพื้นเตียง เลื่อนหน้าเข้าไปใกล้เสียจนสัมผัสลมหายใจ แต่เอ็มแค่ทาบริมฝีปากลงบนขมับด้านซ้ายแทนที่จะเป็นริมฝีปากที่แสนปรารถนา มันแผ่วเบาจนแทบจะไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำ เสียงปิดประตูดังขึ้นพร้อมกับเอ็มที่ออกไป คนที่นอนอยู่บนเตียงขยับตัวและเปิดเปลือกตาขึ้น ในความมืดมันเริ่มนิ่งเสียจนน่ากลัว เล็กขยับตัวลุกขึ้นจากเตียง แล้วลุกเดินออกไปนอกระเบียง ยืนมองรถที่ขับออกไป ในตอนเช้าของวันใหม่ เอ็มขับรถออกมาจากบ้านเหมือนเช่นปกติ แต่มันก็แค่เร็วขึ้นหน่อย เพราะเขาต้องไปหาเล็กที่อยู่คอนโดและภารกิจคงไม่พ้นปลุกคนคนนั้นให้ทันก่อนจะเข้าประชุม มือหนาทาบคีย์การ์ดแล้วเปิดประตูเข้าไปเช่นทุกที เสียงข่าวจากทีวีดังขึ้นเข้าในโซนประสาทยิ่งทำให้เอ็มแปลกใจ มาช้าจังนะ เล็กที่เดินออกมาจากห้องน้ำด้วยเสื้อคลุมอาบน้ำสีขาวสะอาด มือหนาใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กเช็ดผมที่เปียกชื้นของตัวเอง ทำไมตื่นเช้าจังครับ กูตื่นเช้าไม่ได้ไงวะ มึงจะแล่นพูดใส่หูกูแทบตลอดเวลาว่าวันนี้ประชุมเช้าไง หือ เล็กยักไหล่แล้วโยนผ้าที่ถืออยู่ลงบนเตียง งั้นผมเตรียมอาหารเช้าให้ละกันนะครับ เออ เล็กเดินเข้าไปในห้องเพื่อใส่เสื้อผ้า เอ็มเดินเข้าไปในโซนที่เป็นห้องครัวเล็กๆภายในห้อง แล้วเตรียมอาหารง่ายๆให้เจ้านายเหมือนทุกที หลังจากที่เล็กแต่งตัวเสร็จเรียบร้อย เขาเดินมานั่งโต๊ะที่มีอาหารเช้าวางอยู่ แล้วเหลือบมองเอ็มที่ถอดผ้ากันเปื้อนออก มึงนี่นะ ยิ่งกว่าผู้หญิงอีกว่ะ ยังไงครับ ก็เนี่ยที่ทำให้กูกินอยู่ทุกเช้าไงวะ ยิ่งกว่าคู่ผัวเมียข้าวใหม่ปลามันยังไงยังไงโว้ยไม่รู้ว่ะ ผมเป็นลูกแม่ครัวนะครับ เรื่องแค่นี้ผมทำได้อยู่แล้ว อีกอย่างคุณเล็กจะมารู้สึกอะไรตอนนี้ครับ ผมทำให้แบบนี้มาตั้งนานเท่าไหร่แล้ว เอ็มขมวดคิ้วพูดเหมือนไม่ใช่เรื่องมีสาระ แต่นั่นแหละทำเอาเล็กชะงักมือได้เหมือนกัน เออเออ แล้วมึงไม่กินเหรอวะ ผมเรียบร้อยแล้วครับ เอ็มพูดหน้าตายเหมือนปกติ เล็กก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก นอกจากก้มลงกินไปแบบนั้น ส่วนอีกคนก็แค่เตรียมเอกสารสำหรับงานวันนี้ มึงน่าจะหาแฟนสักคนนะเว้ย ไม่มีเวลาครับ <laughs> ไม่มีเวลาหรือไม่มีอารมณ์จะมองวะ เล็กหัวเราะหึในลำคอ เอ็มหยุดมือแล้วหันมามองด้วยสีหน้าที่บอกไม่ถูกว่าคิดอะไร จะพูดอะไรกันแน่ครับคุณเล็ก เปล่า เล็กไกวไหล่แล้วหยิบน้ำมาดื่มตบท้าย ร่างสูงหยิบจานไปวางในซิงค์แล้วเดินมาหาเอ็มที่จัดเอกสารในการประชุมเพราะเขาได้รับมาจากเลขาคุณเล็กเมื่อวาน เอ็มยัดพวกเอกสารให้เล็กที่ล้มตัวลงนั่งบนโซฟาเพื่อดูข่าวเช้า อะไรวะ อ่านครับ คุณเล็กต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนเข้าประชุมนะครับ เอ็มพูดสั่งจนเล็กต้องหัวเราะฮือออกมา เล็กนั่งอ่านเอกสารในมือขณะที่นั่งรถไปบริษัท เขาเหลือบตามองเอ็มเป็นบางครั้งแล้วหันไปมองนอกรถเหมือนคิดอะไรคนเดียว เล็กเข้าประชุมไปได้สองชั่วโมงกว่า แต่คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลความเรียบร้อยให้เจ้านายยังคงนั่งอยู่ภายในห้อง เพียงไม่นานประตูห้องก็เปิดเข้ามาพร้อมกับเล็กและเลขา ร่างสูงล้มลงนั่งตรงเก้าอี้ตัวเอง หน้าตาเซ็งๆ เลขาคนสวยเอาแฟ้มงานมาวางไว้แล้วออกไปจากห้อง ไอ้ภัทรมันส่งประวัติคุณติณมาแล้วนะครับ เอ็มไม่ได้มองว่าเล็กแทบหลับไปแล้ว อืม ค่อยว่ากัน ก๊อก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  เสียงเคาะประตูพร้อมกับเลขาที่เข้ามาพร้อมกับกาแฟ เธอวางกาแฟให้เจ้านายแล้วก็เอามาให้เอ็มที่นั่งอยู่ตรงโซฟา เขารับด้วยรอยยิ้มเป็นกันเองราวกับขอบคุณ เธอยังเขินแล้วเดินออกไป สวยไหมล่ะมึง ครับ เธอสวยนะเว้ย แถมเก่งด้วย เล็กแสร้งยิ้มให้ ก็ดีครับ เอ็มไม่ได้สนใจนอกจากยกถ้วยกาแฟมาชิม จิบสิ กูอนุญาต เล็กหัวเราะเบาๆในลำคอ มองหน้าเอ็มที่ไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรออกมา นอกจากเรียบเฉย คุณเล็กเลิกจับคู่ให้ผมสักทีเถอะครับ กูหวังดีเห็นมึงครองโสดมาครึ่งค่อนชีวิตแล้วไงวะ แล้วตกลงผู้หญิงที่มึงสนใจอยู่เนี่ย มันแดกยากแดกเย็นหรือไง ถึงทำเอามึงไม่สนใจใครขนาดนี้เนี่ย บอกกูมาดีกว่านะ เป็นใครกูจะได้ช่วย คุณช่วยไม่ได้หรอก เลิกสนใจเรื่องของผมเถอะ เอ็มพูดแล้วถอนหายใจออกมาราวกับเหนื่อยหน่ายที่จะพูดเรื่องนี้แล้ว ก็ตามใจ เล็กโยนของในมือลงบนโต๊ะแล้วหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองมาหาเบอร์น้องคนสวยเมื่อคืน เอ็มนิ่งเงียบไม่ได้เงยหน้าขึ้นมามองเจ้านายที่โทรคุยกับหญิงสาวเหมือนทุกที มันปกติสำหรับเขาจนไม่อยากจะสนใจเรื่องของเจ้านายอีกแล้ว ไอ้เอ็ม คืนนี้ว่างไหมวะ น้องเนทอยากเจอมึงเลยนะ <laughs> สงสัยจะติดใจ เล็กพูดขึ้นหลังจากวางสายไป ไม่ครับ เฮ้ย อย่าเย็นชากับน้องเขาสิวะ เย็นนี้ผมมีธุระไม่ว่างหรอกครับ เอ็มพูดตรงๆ และเสียงเด็ดขาดเสียจนเล็กยังต้องขมวดคิ้ว ดูท่าเขาจะแหย่จนคนตรงหน้าเริ่มสติแตกแล้วจริงๆ ก็ไปสิวะ ไม่เห็นต้องขึ้นเสียงนี่หว่า เล็กพูดแล้วมองเอ็มที่ถอนหายใจออกมาด้วยสีหน้าไม่ดีนัก ผมขอตัวนะครับ เอ็มลุกเดินออกไปจากห้องโดยมีสายตาของเล็กที่มองตาม ใหญ่เริ่มรู้สึกตัวในช่วงสายของวัน ตาคมเหลือบมองคนที่นอนทับตัวเขาจนปวดเมื่อยไปทั้งตัว เขาจับร่างของคิมให้นอนลงข้างๆ แล้วขยับตัวลุกจากเตียงไม่เหลือสภาพ มือหนาคว้ากางเกงที่ถอดทิ้งเอาไว้ตรงพื้นห้องมาใส่แค่ดึงผ้าห่มมาคลุมตัวให้ร่างบางที่เริ่มขยับตัวเพราะความหนาว ส่วนตัวเองเข้าไปอาบน้ำ คิมเริ่มรู้สึกตัวในตอนเที่ยงของวัน เปลือกตาที่เริ่มเปิดรับความสว่างของห้องมันพร่าเลือนเหมือนจะเป็นลม แถมทุกอย่างในห้องก็หมุนเป็นวงกลมจนเขาต้องปิดเปลือกตาลงแล้วขมวดคิ้ว คิมตั้งสติอีกครั้งแล้วค่อยๆเปิดเปลือกตาช้าๆ เพื่อบรรเทาความปวดหัวของตัวเอง มือบางยกขึ้นจับหัวแล้วลองขยับตัวที่เจ็บร้าว โอ๊ย เจ็บ เหี้ย คิมสบถออกมาเสียงแผ่วเมื่อลองขยับตัวเพื่อลุกขึ้น แต่มันก็ไร้เรี่ยวแรงแถมเจ็บไปทั้งตัว ตื่นแล้วเหรอมึง ใหญ่เปิดประตูเข้ามาพอดี คิมหันขวับไปมองด้วยสายตาที่เคียดแค้น ไอ้ใหญ่ ไอ้สารเลว ไอ้ชั่ว มึง มึงมันเดนมนุษย์ คิมตะโกนด่าด้วยความเคียดแค้นที่ตัวเองถูกกระทำเหมือนสิ่งของ เงียบปากก่อนที่จะโดนดีนะ อย่างมึงมันก็ใช้แต่วิธีเหี้ยทั้งนั้นแหละ ไอ้สารเลว อะ โอ๊ย คิมร้องลั่นเมื่อถูกใหญ่ตรงเข้ามาจิกผมไว้ในกำมือ กูจะเอามึงท่าไหนก็ได้ไอ้คิม มึงไม่ต้องมาอวดดี แล้วก่อนจะด่ากูเนี่ย ดูตัวเองก่อนไหม เห็นทุกคาคางเหมือนจะขาดใจให้ได้ ใหญ่ผลักให้คิมล้มลงนอนบนเตียง ตากลมแดงก่ำ มองเขาเหมือนจะฆ่าให้ตาย แต่ร่างสูงก็ไม่ได้สนใจ ไปอาบน้ำซะ เห็นสภาพมึงแล้ว มันทุเรศชะมัด แล้วไอ้หมาตัวไหนมันล่ามกูไว้ล่ะ คิมตอบกลับจนใหญ่หันมามองด้วยสายตานิ่งๆ เหมือนทุกที แต่คนตรงหน้าก็เบื่อจะกลัว พูดให้มันดีๆ ไปอาบน้ำ แล้วก็ลงไปกินข้าว ใหญ่พูดแค่นั้นก่อนจะเดินออกไปจากห้อง คิมแค่มองตามด้วยสายตาไม่พอใจ แต่พอจะขยับตัวลงจากเตียง ความอ่อนล้าก็ถาโถมใส่ ขามันไม่มีแรง แถมตรงง่ามขายังมีน้ำสีขาวขุ่นไหลลงมา เลอะไปหมด คิมก้มลงมองสภาพตัวเองด้วยความสมเพชเกินจะทน ในใจเอาแต่สาปแช่งไอ้คนที่กล้าปล่อยในโดยไม่คิดจะป้องกัน แล้วถ้ามันเป็นเอดส์ขึ้นมาล่ะ เขาไม่ต้องตายไปพร้อมกับมันเลยหรือไง ไอ้ใหญ่ ไอ้เลว คิมด่าเสียงไม่ดังมากนัก ขืนพูดให้มันได้ยินละก็ ไม่ถูกตบก็ถูกทรมานเหมือนของเล่นเป็นแน่ หลังจากที่ร่างบางใช้ความพยายามพยุงตัวเองไปอาบน้ำล้างคราบอะไรต่อมิอะไรจนสะอาด แล้วเขาถึงเดินออกมาหาเสื้อผ้าใส่ ความเจ็บตรงสะโพกพอทุเลา พอได้แช่น้ำอุ่นๆ คิมเดินลงไปด้านล่าง เห็นใหญ่ยืนคุยอยู่กับใครบางคนที่เขาเคยเจอตรงท่าเรือเมื่อหลายวันก่อน ตาคมเหลือบมองมาเห็น ไปหาอะไรกินในครัวไป ใหญ่พูดแล้วหันไปพูดธุระของตัวเองต่อ คิมขมวดคิ้ว แต่ก็ไม่ได้ขัดอะไร พาตัวเองเข้าไปเปิดตู้เย็น แล้วเอาอาหารสำเร็จรูปไปอุ่นเวฟรอกิน ไม่มีอารมณ์จะทำกินเองแล้ว กูจะได้กลับบ้านตอนไหน พรุ่งนี้ ใหญ่เดินเข้ามานั่งตรงโซฟา คิมเม้มปากแน่น ก็ไหนมึงบอกว่าวันนี้ไง กูพอใจจะกลับพรุ่งนี้มึงจะทำไม พูดไม่เป็นคำพูดนี่ คิมพูดออกมา ใหญ่หันมามองทันที ถ้าไม่อยากโดนดูดปากก็เงียบ หึ ติดใจปากกับลิ้นกูหรือไง กูเห็นมึงขยันมาดูดจนปากกูเปื่อยอยู่แล้วเนี่ย คิมพูดเหมือนเหน็บแนม แต่ก็ไม่ได้ยั่วโมโหคนที่แสะยิ้มออกมาแทนที่ มึงก็รู้นี่ว่ากูติดใจมากกว่านั้น ไอ้ใหญ่ในหัวมึงมันมีแต่เรื่องอุบาทว์ใช่ไหม รู้เหรอว่ากูคิดอะไรอยู่ หึ ใหญ่หัวเราะในลำคอเหมือนเยาะเย้ย พร้อมกับใช้สายตาโลมเลียไปทั่วร่างของคิมอย่างจาบจ้วง จนคนที่ถูกมองต้องขยับตัวใช้มือรวบคอเสื้อที่แหวกจนเห็นอกขาวๆ รอยแดงจากการแสดงความเป็นเจ้าของเด่นชัดไปทั้งลำคอและด้านในของเสื้อ กูไม่เปลืองเวลาไปอ่านใจมึงหรอก คิมลุกขึ้นจากโซฟาที่นั่งอย่างหงุดหงิดจนลืมไปว่าตัวเองยังระบมอยู่ ใบหน้าหวานเบ๋ออกมาอย่างเห็นได้ชัดเจน จนใหญ่หัวเราะเหมือนสะใจ เฮ้ ระวังหน่อยสิ เพิ่งผ่านศึกมาไม่ใช่เหรอเมีย เงียบไปเลย พูดด้วยความเป็นห่วงนะ แล้วยังจะเสือกคิดอยากจะกลับบ้านด้วยสภาพแบบนี้เหรอวะ กูจะบอกเลยว่าแม้แต่คนเก็บของเก่ามันยังดูออกเลยว่ามึงอ่ะเพิ่งโดนเอามาสดๆ ต่ำ กูชอบแดกของต่ำๆ เพิ่งรู้เหรอ โดยเฉพาะมึง ใหญ่เน้นชัดเจน คิมเผลอกำหมัดแน่น โดนดูถูกไม่มีใครทนฟังได้หรอก การศึกษามันไม่ได้ช่วยให้คนชั่วบางคนมันมีจิตใจสูงขึ้นเลยนะ ว่าไหม คิมพูดเรียบๆ แล้วมองใหญ่ด้วยสายตาที่บอกเลยว่าสมเพช คิดจะด่ากูเหรอฮะ คิมหัน ร้อนตัว แสดงว่าเป็นตัวเอง คิมเหยียดยิ้มก่อนจะขยับตัวเดินออกไปจากบรรยากาศมาคุที่เริ่มแผ่ความน่ากลัวออกมา อยู่ให้โง่เหรอ คิมหัน ใหญ่ตวาดลั่นบ้าน แต่คิมก็ไม่ได้สนใจจะหยุดตามเสียงเรียก โอ้ยบอกเลยว่าจังหวะนี้คือแบบชอบคำพูดของน้องคิมมาก เป็นไงล่ะคะคุณใหญ่ โหโดนน้องพูดแค่นี้เออ แบบหืมคุณใหญ่นี่มันโหดและเหินจริงๆอะทุกคน เออโอ้ยชอบอะจริงฉากนี้คือชอบน้องมาก ชอบน้องชอบน้องคิมมาก
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ